ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ แล้วก็หยุดใจ นิ่งนิ่ง ไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด กลางท้องของเรา เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ หยุดนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม ละมุนละไม อย่างสบายสบาย จะตรึกนึกถึงดวงใส หรือองค์พระใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือจะไม่นึก เป็นภาพ โดยใจวางหยุดนิ่งเฉยๆ ภายในกลางกายก็ได้นะจ๊ะ อย่างใดอย่างหนึ่ง ในสองอย่าง ที่จะเป็นภาพหรือไม่มีภาพก็ได้ทั้งสิ้น เพราะวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจนิ่ง นิ่งนุ่มละมุนละไม สบาย นี่คือวัตถุประสงค์ เราถนัดอย่างไหนเราก็เอาอย่างนั้น ทำอย่างนั้นนะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องที่ สำคัญสำหรับชีวิตทีเดียว เมื่อชีวิตตัดสินกันที่บุญที่บาป ไม่ใช่เรื่องรวยหรือจน หล่อหรือสวยขี้เหร่ สูงต่ำดำขาว ไม่ได้ตัดสินใจกันอย่างนั้นตอนสุดท้ายของชีวิต ตัดสินกันที่ใสกระหม่องของใจ เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องทำให้มันถูกหลักวิชา เพราะความรู้นี้ เป็นความรู้ที่ได้มาจากผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นจาก กิเลสอาสวะแล้วคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำตามคำสั่งสอนของท่าน ใจหยุดนี่แหละ มันถึงจะบริสุทธิ์ ถึงจะใส สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราต้อง หมั่นฝึกฝนอบรมใจของเรา ในทุกๆกิจกรรมที่เราทำ ไม่ว่าจะเรียนหนังสือ จะทำมาหากิน จะครองเรือน หรือจะทำภารกิจอะไรก็ตามก็ทำไปเถอะ แต่ก็จะต้องฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวของเราให้ได้ ชีวิตก็จะได้มีหลัก มีหลักของชีวิต ที่ เราจะใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไป จนกว่าจะหมดลมนั่นแหละ เมื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวของเราได้ ใจก็จะมี ความสุข จะมีป้อมมีค่ายเหมือนมีหลุมหลบภัยอะไรอยู่ในตัว เพราะว่าพื้นฐานชีวิตนั่นน่ะ มันมีภัยทั้งสิ้น มีทุกข์มีภัย โดยรอบนั่นน่ะ มีเรื่องที่จะทำให้เราไม่สบายใจได้ตลอดเวลา หรือทำให้เราพลาดพลั้งได้ตลอดเวลาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยในตัวนี่แหละ จะเป็นหลัก ของชีวิตเป็นป้อมเป็นค่าย เป็นหลุมหลบภัยของเรา ให้เราได้ มีความอบอุ่นใจ มั่นใจ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามให้ความสำคัญ ต่อการปฏิบัติธรรมต่อการฝึกใจให้มากๆนะลูกนะ ควบคู่กับ ชีวิตประจำวัน ที่เรามีกิจกรรมอะไรกันต่างๆอย่างนั้นแหละ ข้างนอกเคลื่อนไหวแต่ข้างในต้องหยุดนิ่ง คือต้องให้เห็นองค์พระชัด ใสแจ่มกระจ่างให้ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนทำอะไรก็ตาม จะหลับตาจะลืมตา หกเขมรตีลังกาอย่างไรนะ ก็ต้องให้เห็นพระในตัว เห็นพระธรรมกายในตัว ที่ชัดใส แจ่ม เหมือนผู้มีบุญในกาลก่อน เช่นท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และมหาอุบาสิกาวิสาขาเป็นต้น ที่ ทำธุรกิจกับจิตใจไปด้วยกัน แล้วก็ผู้ที่เห็นอย่างท่านเป็นอย่างท่านก็มีเยอะ ในสมัยโน้นสมัยพุทธกาล แต่ก็ไม่ได้เอามากล่าวถึง เพราะว่าท่านทั้งสองนั่นนะ เป็นกำลังสำคัญของพระศาสนา ที่เด่นชัดที่สุดเพราะตั้งความปรารถนามา ดังนั้นจึงต้องยกเอาท่านเป็นแบบเป็นต้นบุญต้นแบบ แต่ที่จริงที่ทำอย่างท่าน คือเอาธุรกิจหรือเศรษฐกิจกับจิตใจไปด้วยกันมีอยู่เยอะในสมัยนั้น นั่นคือชีวิตของผู้ ที่ดำเนินได้ถูกต้อง ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง เข้าใจว่าอะไรเป็นเรื่องหลัก อะไรเป็นเรื่องรองลงมา แต่ก็ต้องทำไปควบคู่กันไป ในสมัยนั้นผู้มีบุญที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อนก็ทำอย่างนั้น เป็นเนติแบบแผนมาถึงพวกเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ยึดท่านเป็นต้นแบบ ที่จะดำเนินชีวิตในปัจจุบันนี้ให้ได้ และการกระทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าตกยุคตกสมัย พ้นสมัยไปแล้วก็ไม่ใช่ แต่ว่ายังอยู่ในสมัยเสมอ ในการที่จะมีพระรัตนตรัย เท่านั้นที่เป็นที่พึ่ง คือพระรัตนตรัยในตัวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นศึกษาฝึกฝนอบรมใจของเราให้ได้ อย่าไปท้อ อย่าไปทอดทิ้งความเพียร ทำมันไปทุกวัน เพราะทุกครั้งที่เรานั่งหลับตา ฝึกใจให้หยุดนิ่ง แม้แสงสว่างยังไม่เกิด หรือสุขสมาธิยังไม่ได้ ภาพต่างๆยังไม่มีมาให้เราดูก็ตาม ก็ไม่ได้แปลว่าเราฝึกแล้วไม่ก้าวหน้าหรือไม่ได้อะไรเลย ซึ่งเรามักจะใช้คำนี้กันอย่างผิดๆว่าเราไม่ได้อะไรเลยหรือไม่ก้าวหน้า มันเป็นความก้าวหน้าและสิ่งที่เราได้ อย่างที่เราไม่รู้ตัวไม่ชัดเจน เหมือนเราปลูกต้นไม้ เรารดน้ำกันพรวนดินไป รดน้ำกันทุกวันวันละกระป๋อง เรามองไม่ออกหรอกว่าต้นไม้เนี่ยมันเจริญเติบโต อยู่ทุกวันน่ะ จากผลการรดน้ำของเรานั้นน่ะ เรามองไม่ออกว่ามันโตขึ้นวันละ กี่มิล กี่เซน แต่แล้วเมื่อเราลดไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีผลให้เราได้ชื่นชม สิ่งที่เราทำแล้วไม่มีผลไปไม่มี แต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีเวลาของมัน เวลาของมันที่มันจะส่งผลให้กับเรา การปฏิบัติธรรมนี่ก็เช่นเดียวกันนะลูกนะ มันก็ จะมี เวลาสว่างของเขา เมื่อเราบ่มอินทรีย์ของเราเนี่ยให้มันแก่กล้าขึ้นไปทุกๆวัน โดยการหมั่นเจริญสมาธิภาวนา มันมืดวันนี้ แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าจะมืดตลอดกาล เหมือนความมืดในยามราตรีเนี่ย มันก็มีเพียงสิบสองชั่วโมง มันก็ไม่ได้มืด ไปถึงสิบสาม สิบสี่ สิบห้าชั่วโมงอะไรอย่างนั้น หรือมืดตลอดกาลก็ไม่ใช่ มันก็มีเวลาสว่างของมันเหมือนกันเมื่อมันถึงเวลา แต่เราคิดอย่างนี้ว่ายิ่งมืดก็ยิ่งดึก ยิ่งดึกก็ยิ่งใกล้สว่าง จะได้มีกำลังใจ แต่ตอนนี้ทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้ที่ว่าไม่มีผลหรือไม่ได้อะไรเลยนั่นน่ะ ไม่จริง สมาธิจะค่อยๆก่อตัวขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย อย่างที่เราไม่รู้สึกตัว นึกไม่ออก ไม่ชัดเจน แต่ว่าเมื่อถึงวันเวลาแล้ว มันก็ให้ได้ผล เป็นรางวัลสำหรับผู้ทำความเพียร คือใจมันก็จะค่อยๆโล่งค่อยๆโปร่ง ค่อยๆเบา สบาย ตัวก็จะขยายออกไป จนกระทั่งไร้น้ำหนักไร้ตัวตน ตกศูนย์ไป เดี๋ยวมันก็เป็นขั้นตอน ของสมาธิ ตกศูนย์ดวงธรรมเกิด กายภายในเกิด เราตามเห็นกายภายในก็ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นั่งไปเรื่อยๆ เหมือนเรานั่งรถไฟ ที่จะไปที่หมาย รถไฟเนี่ยนะเสียงมันก็บอกอยู่แล้ว ถึงก็ช่าง ไม่ถึงก็ช่าง ก็นั่งก็เรื่อยไป สุดท้ายก็ไปถึงปลายทางจนได้ เราก็ต้องนั่งเรื่อยไปนะ ไอ้ทำให้มันได้อย่างสม่ำเสมอทุกวัน อย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ไม่ว่า เราจะทำงานหนัก จะเหน็ดเหนื่อย หรือนอนดึก ก่อนนอนเราก็ต้องนั่งธรรมะ หรือจัดสรรเวลาทำการบ้าน ที่มอบหมายเอาไว้ให้นั่นแหละ สิ่งนั้นก็จะค่อยๆสั่งสมไป สั่งสมบุญ สั่งสมบารมี อินทรีย์ของเราก็ถูกบ่มให้มันสุกมันงอมขึ้นมา ถ้าเป็นการเรียนหนังสือมันก็เราค่อยๆเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ สั่งสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวบุญของเรามันก็มากขึ้นมาเองนั่นแหละ พอถึงขีดถึงคราว มันก็พลึบขึ้นมา เป็นรางวัลให้กับเรา ในสมัยพุทธกาลก็มีอย่างนี้ แม้แต่ผู้ที่ใกล้ชิดพระผู้มีพระภาคเจ้า ทั้งเป็นนักบวชก็มี ทั้งเป็นฆราวาสคฤหัสถ์นี่ก็มีเหมือนกัน ที่ว่ากว่าจะเข้าถึงธรรมก็มีระยะเวลาเขาเหมือนกัน บางคนก็เร็ว บางคนก็ช้า ขึ้นอยู่กับการสั่งสมบุญบารมีข้ามชาติมา แต่เราทำมามาก ขยันมามากชาติในการทำความเพียร สั่งสมบุญมาเยอะ สิ่งที่ยากในการก่อน มันก็มาง่ายในตอนนี้ พอฟังธรรม ไม่กี่คำกันนั้นเองก็บรรลุแล้ว มันสว่างแล้ว เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวแล้ว ไอ้ที่ยากของเราในปัจจุบันก็เพราะไอ้ขี้เกียจในอดีตนั่นแหละ ไม่ได้ตั้งใจทำกันจริงๆจังๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมายากชาตินี้ แต่ไม่ยากก็ยากไม่มาก มันก็ยากพอสู้ เพราะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปรู้ว่าเมื่อไหร่เราจะเห็น ถ้าจะถามคำนี้ก็ตอบได้ว่าเมื่อหยุดเนี่ยเราถึงจะเห็น ที่เราอยากจะเห็นเมื่อไหร่มันก็แล้วแต่เรานะ แต่หยุดตอนนี้มันก็เห็นตอนนี้ ถ้าหยุดพรุ่งนี้มันก็เลื่อนไปอีกวันหนึ่ง ถ้าหยุดอาทิตย์หน้าก็เลื่อนไปอีกหนึ่งอาทิตย์ ถ้าทำทำหยุดหยุดก็อีกนาน ถ้าทำไม่หยุดแล้วมันก็เร็วหน่อย เดี๋ยวความหยุดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับเรานะลูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปท้อ ให้ทำความเพียรกันต่อไปให้มันสม่ำเสมอ เพราะนี่คือกรณียกิจ เป็นกิจที่แท้จริง และผู้ภาษาชาวบ้านว่าเป็นงานที่แท้จริง ของชีวิตหนึ่ง ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนาเนี่ย แม้ไม่พบก็ตามชีวิตหนึ่งที่เกิดมาก็เพื่อการนี้ แต่ถ้าพบพระพุทธศาสนาก็รู้เรื่องเร็ว แต่ถ้าไม่พบพระพุทธศาสนามันก็รู้เรื่องช้า เพราะว่าไม่มีใครจะมาสอนกันเรื่องเหล่านี้ มักจะสอนว่าตายแล้วสูญมั่ง หรือตายแล้วไปสวรรค์มั่ง ถ้าเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ก็จะไปสวรรค์ แล้วก็เป็นสวรรค์ที่นิรันดรคล้ายๆนิพพานของเรานั่นแหละ แต่ความจริงชีวิตมันไม่ง่ายอย่างนั้น เพราะว่ายังมีกิเลสกันอยู่ เมื่อกิเลสเมื่อไม่หมดอยู่ๆจู่ๆจะไปนิพพานจะไปสวรรค์นิรันดรเลยแล้วมันไม่ได้ มันต้องขจัดเชื้อแห่งการ ที่ทำให้เวียนว่ายแต่เกิด ให้มันหมดไปซะก่อน มันถึงจะไม่เกิดก็คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง นั่นเองแหละ หรือถ้าจะย่นระยะเวลาในการเกิดก็ต้องทำพระรัตนตรัยให้มันแจ้งให้มันแจ่มแจ้ง คือท่านมีอยู่ ในตัวเรานี่แหละ แต่ถูกความมืดมันบดบัง มืดด้วยนิวรณ์นั่นแหละ เป็นเครื่องกั้น ให้มันมืด เพราะนั้นเราจำง่ายๆว่า ถ้าจะให้สว่างก็ต้องหยุดก็ต้องนิ่ง ฝึกใจไปเรื่อยอย่างสบายๆในความเบิกบาน สนุกสนานเหมือนคนที่เขาสนุกกับการทำงาน สนุกกับการเรียน สนุกกับการเล่น หรือสนุกกับการดูการละเล่น เพลิดเพลินในสิ่งที่ตัวชอบอะไรอย่างนั้น ต้องมีความสุขสนุกสนาน ต่อการเจริญภาวนา สิ่งที่ยากมันก็จะง่าย สิ่งที่ง่ายมันก็ง่ายมากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแหละ เป็นแสนง่ายล้านง่ายกันไป เมื่อไรใจเราติดที่ศูนย์กลางกายมันติดกาวอย่างดีเนี่ย ติดไว้กับกลางกาย ความสว่างมันก็จะเจิดจ้า ยิ่งแต่เข้าถึงพระธรรมกายพระรัตนตรัยในตัว มันก็จะยิ่ง เจิดจ้าเพิ่มขึ้นมากไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีเยอะนะลูกนะ ดังนั้นอย่าไปขี้เกียจนั่ง อย่าไปท้อว่าเออวันนี้นั่งไม่ได้ผลเลิกซะเถอะ เอาไว้ขยันเมื่อไหร่ก็มา มานั่งต่อ เราจะมานั่งตามอารมณ์อย่างนี้นั่นมันไม่เหมาะ มันต้องให้มันเป็นกิจวัตร เมื่อเราอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนี่ไม่ต้องมีใครมาเตือนเรา พอถึงเวลาเราก็ทำกิจวัตรนั้น ภาวนาเนี่ยซึ่งเป็นกิจสำคัญยิ่งกว่าอันนั้นซะอีก ยิ่งกว่าอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะ เราก็จะต้องทำให้มันสม่ำเสมอ ให้มันติดเป็นนิสัย เป็นอัธยาศัย เป็นจริตอัธยาศัย จึงทำเป็นขันธสันดานนั่นแหละ มันติดกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อย่าไปทำตามอารมณ์นะลูกนะ ต้องคุมอารมณ์ให้ได้ อย่าไปตามมัน ควบคุมมันให้ได้ แล้วเมื่อไหร่เราถึงจุดที่ความสว่างเกิด ตอนนั้นแหละเมื่อเราได้สุขของสมาธิ ที่เกิดขึ้น ความรู้สึกว่าทำตามอารมณ์นั้น เบื่อเบื่ออยากอยากนั่นแหละ หรือมีอารมณ์ก็นั่งไม่มีอารมณ์ก็ไม่นั่งมันก็จะหมดไป เราจะมีความสุขสนุกสนาน กับการทำภาวนา และจากการที่เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวเนี่ยยังมีสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันอีกเยอะเลย เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องภพ ภูมิต่างๆ เรื่องภพภูมิ สามสิบเอ็ดภูมิน่ะ กามภพ รูปภพ อรูปภพ นิพพานภพสามโลกันอะไรต่างๆเหล่านั้น มันยังมีสิ่งที่ ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะ ซึ่งมันคุ้ม กับการที่จะลงทุนปฏิบัติธรรม ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ไม่มีวิชาใดหรือศาสตร์ใดๆในโลก ที่จะทำให้เราแจ่มแจ้ง และหายสงสัย โดยพุทธศาสตร์มันไม่มีเลย คือศาสตร์แห่งความรู้ของท่านผู้รู้นั่นแหละ อันนี้เท่านั้นแหละที่จะทำให้มันแจ่มแจ้ง ทั้งแจ่มทั้งแจ้งทั้งมีความสุข เป็นความรู้คู่ความสุข คู่คุณธรรม เพราะฉะนั้นต้องขยันนะลูกนะจะต้องไปเรียนรู้กันอีกเยอะ เหมือนอย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราท่านศึกษาท่านก็ มีความสุขในการเรียนรู้ทั้งวันทั้งคืนทีเดียว คุณยายอาจารย์ของเราก็เหมือนกัน จะศึกษาจะเรียนรู้กัน ตลอด ยี่สิบสี่ นนะ มันมีไปเรื่อยๆแหละ นี่คือสิ่งที่เราควรจะทุ่มเทชีวิตจิตใจ ให้มาก สิ่งใดที่คุ้มสิ่งนั้นจึงควร ควรกับการอุทิศตนสำหรับ ศึกษาเรียนรู้เพื่อการนี้ เมื่อความรู้ภายในเราสว่าง เราสว่างแล้วเดี๋ยวโลกก็สว่างตาม จากคำแนะนำของเราที่ดีนี่แหละที่มีพลังเพราะเรามีประสบการณ์ภายใน จะทำให้โลกสว่างตาม แล้วมาสว่างกันไปพร้อมๆกันแล้วก็ จะมีสิ่งที่ เรานึกไม่ถึงเลยว่ามันจะเกิดขึ้นในยุคของเรานี้แหละ เพราะนั้นต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนเอาใจหยุดนิ่งๆให้ใจใสๆอยู่ที่กลางกายนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ